สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม เจเล่จากช่อง Gun Hunter นะครับ วันนี้จะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ ซึ่งผมจะมาทดสอบกระสุนให้ดูนะครับ เป็นยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งที่ซึ่งผมเก็บไว้ นานพอสมควรแล้วตั้งแต่เล่นปืนใหม่แล้วซื้อกระสุนมาติดปืนนะครับ ซึ่งเป็นกระสุนหัวรูนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวผมจะให้ดู แตนแตนเนี่ยครับยี่ห้อ Remington ครับผมเป็น Golden Saber นะครับ หน้าตามันก็จะประมาณนี้ ไม่รู้เหมือนกันผลิตไว้นานหรือเปล่า น่าจะนานแล้วนะ เนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ เนี่ยครับลูกก็จะประมาณนี้นะครับ ปอกขาวนะครับ หัวจริงๆหัวมันเป็นสีทองนะครับ แต่มันโดนอมกับน้ำมันเยอะไปหน่อย เนี่ยครับประมาณนี้ครับ ลูกจะเป็นหัวรูนะเป็นแฉก โอเคครับเดี๋ยวไปทดสอบกัน ตอนนี้เราอยู่ ที่ทดสอบเราแล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นแกลลอนน้ำนะครับ เรียงกัน ห้าแกลลอนนะครับ เดี๋ยวเรื่องกระสุนเดี๋ยวผมขอยกให้กับคุณครูผม ซึ่งเป็นอาจารย์ของผมนะครับ เป็นคนอธิบายนะครับ โอเคเรียนเชิญครับอาจารย์
นี่ครับครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบกระสุน เก้า มอมอ นะครับ เป็นแจ็คเก็ต hollow point นะครับ เป็นกระสุนหัวรูนะครับ ยี่ห้อ Remington นะครับ ซึ่งบอกไว้ว่าเป็น กระสุนบวก P นะครับ แรงกว่ากระสุนหัวรูธรรมดานะครับ น้ำหนักหัวกระสุน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เกนนะครับ เป็นกระสุนเคลือบแข็งนะครับ เคลือบหัวทองแดง เดี๋ยวจะลองทดสอบดูว่า ยิงที่วัตถุที่แกลลอนใส่น้ำห้าใบนะครับอำนาจทะลุทะลวงจะเป็นยังไง แล้วก็พงบาดแผลหรือ รูที่ตกกระทบเนี่ย หัวกระสุนชนิดนี้จะแบะบานได้ตามหลักการหรือไม่นะครับ ดูพงบาดแผลว่าจะใหญ่แค่ไหนนะครับ ขออนุญาตครับ ขออนุญาตยิงครับ เที่ยว ตรวจ ผลครับผม
ไปตรวจผลกันครับ
อันนี้เป็นแกลลอนแกลลอนแรกนะครับนี่ทางเข้านี่รูออกอ่าเข้ามาดูใกล้ๆเลยครับ นะครับ นี่นะครับหนึ่งทะลุ สอง ทะลุนะครับ มาหยุดที่แกลลอนที่สามนะครับ มีรูเข้า ที่รูออกนี่โดนกระทุ้งนิดหน่อยนะครับไม่ถึงกับทะลุนะครับหัวกระสุนอยู่ในแกลลอนที่สาม นะฮะ ตอนนี้เปิดให้อากาศเข้าน้ำจะไหลแรงขึ้นนิดหนึ่งอ่า หัวกระสุนอยู่ข้างใน
โอเคกระสุนอยู่ข้างในนะครับ
นอกครับ ครับผม ส่วนแกลลอนที่สี่นะครับมีรอยบุ๋มนิดนึงจากการกระแทก ของแกลลอนที่สามนะครับ เป็นรูนิดนึงนะครับไม่ถึงกับทะลุออกมา แกลลอนที่สี่เป็นรอยบุ๋ม โอเคนะครับจบการทดสอบครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อันนี้ครับ หลังจากครูเขาทดสอบให้ผมเรียบร้อยแล้วนะกระสุนอยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันหัวกระสุนจะอยู่หรือเปล่า
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดสอบนะครับกระสุนหัวรูนะครับ
โอเคอยู่นี่ครับผม
ครับ เก้ามอม
อ่า เห็นนะครับเห็นไหมครับ
ร้อยยี่สิบสี่เกรนนะครับ ซึ่งวันนี้
โอเคครับ ขอบคุณครับ